เราสร้าง prompt มาครบหมดแล้วนะครับ สมมติว่าเวิร์กช็อปที่หนึ่งถึงยี่สิบสาม เนาะ ผมอยากเฮ้ยผมอยากจะเก็บข้อมูลไว้เนาะเป็นไฟล์นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราทำการลบไปเนี่ยข้อมูลนี้ก็จะหายไปเลยเนาะ หรือถ้าเรา new ใหม่ก็จะไปงานใหม่เรื่อยๆใช่ป่ะ ไปโปรเจกต์ใหม่เรื่อยๆ ถ้าเราต้องการจะ Export ข้อมูลนะครับ ให้เราไปกดคลิกตรงนี้ครับ จุด สาม จุด แล้วเราไปที่ตัวของ settings and beta ใช่ไหมครับ จะมีโหมด อันนี้โหมดที่ หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วเนาะ ก็คือธีมที่เราทำการเลือกว่าจะเลือกเป็นโหมด dark นะครับ หรือว่าโหมด light นะครับ แล้วก็อันนี้ clear chat ก็คือการเคลียร์ทุกอย่างออกนะครับ ถ้า beta features นะครับ ในของตัว ChatGPT สี่ ก็จะมีตัว plugins ที่เราสามารถเปิด on ให้ใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้เนาะ แล้วก็ตัว Code Interpreter เพื่อเปิด on ให้ใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน เรามาโหมดตรงนี้ครับ โหมดที่เป็น Data Control นะครับ Data Control ในที่นี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ export data ถ้าเราต้องการจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้เนาะ สมมติว่าเราทำข้อมูลเวิร์กช็อปมาครบ ยี่สิบสาม เวิร์กช็อปแล้ว เราต้องการจะ export เก็บเป็น data ให้เรากดคลิกที่ export ได้เลยครับ เสร็จปุ๊บ ก็ข้อมูลชุดนี้ครับ เขาจะส่งข้อมูลเป็นลิงก์เนาะเข้าไปที่อีเมลของเราให้เราสามารถจะดาวน์โหลดไฟล์ได้เป็นลิงก์ไฟล์เนาะซึ่งจะมี expire ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากส่งใช่ไหมฉะนั้นเราก็กดปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดาวน์โหลดข้อมูลนั้นเข้ามานะครับเพื่อจะเก็บข้อมูลของตัว prompt ที่เราเขียนทั้งหมดไว้ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการกด confirm export ได้เลยเนาะจากเวิร์กช็อปที่เราเรียนกัน กดคลิกเลยครับปั๊บ พอคลิกเสร็จนะครับ สังเกตเห็นว่าข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าได้ทำการ export ตัว data เนาะส่งไปให้อีเมลเราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปเปิดตัวอีเมลนะครับ แล้วดูว่าข้อมูลที่ ChatGPT ครับได้ส่ง Export ผ่านทางอีเมลของเรามาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการไปที่ตัวอีเมลเลยนะครับ ที่อีเมลคืออีเมลของที่เราเล่นใน ChatGPT นั่นแหละ ก็คืออีเมลนั้นนะครับ ซึ่งเขาจะส่งมาให้อีเมลที่เราลงทะเบียนใน ChatGPT นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ตัวอีเมล เพื่อจะเปิดข้อมูลเนาะที่ ChatGPT ครับได้ทำการส่งข้อมูลให้เรา อันนี้เป็น interface นะครับของตัว ChatGPT เนาะที่เขาจะส่งข้อมูลให้เรานะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ Download Data Export ข้อมูลที่เปิดนะครับจะเป็นไฟล์ zip นะครับ ซึ่งอันนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะ ก็จะมีไฟล์เป็น .html แล้วก็ JSON ไฟล์ใช่ไหมครับ ผมดับเบิลคลิกที่ chat dot html เลย มาแล้วครับ โอ้โห ดีมากๆ ดู อันนี้คือข้อมูลที่เราได้ผจญภัยทำกันมานะ ในคอร์สเรียนนี้นะครับ ของตัว ChatGPT นะครับ เห็นป่ะ เขาจะเก็บข้อมูลให้เราเลยครับ ตั้งแต่เวิร์กช็อปที่ หนึ่ง เห็นป่ะ เวิร์กช็อปที่ หนึ่ง ความจริงตรงนี้ก็คือเราตั้งชื่อได้เนาะ แต่ผมก็ตั้งเป็นเวิร์กช็อปหนึ่ง แล้วก็ใส่ชื่อหัวข้อเดิมเพื่อให้เราจำง่าย แต่ความจริงตรงนี้เราสามารถตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้เนาะ ในตอนเรา new chat แล้วก็ edit ตัวหัวข้อของแชทนั้นๆ ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเราสามารถเก็บข้อมูล prompt ไว้ดูได้ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ ตัวของ ChatGPT ได้ generate คำตอบขึ้นมาให้เราเห็นปะตั้งแต่เวิร์กช็อปที่หนึ่งนะครับ มีเวิร์กช็อปที่สองมาคุยอะไรกันบ้างเห็นไหมครับ ไปเวิร์กช็อปที่สามนะครับเวิร์กช็อปที่สี่เวิร์กช็อปที่ห้าเห็นไหมครับ ดีมากๆเนาะ ไปจนเรื่อยๆครับ จนไปถึงเวิร์กช็อปล่าสุดที่เราทำกันก็คือเวิร์กช็อปที่ ยี่สิบสาม เห็นปะโดนมากๆนะครับ แต่นี้เขาเก็บข้อมูลที่เป็นไฟล์ text เนาะที่เป็น text ปรากฏขึ้นนะครับในการทำแล้วก็อันนี้อันนี้ข้อมูลเราโหลดมาจากเว็บไซต์ใช่ไหมครับดังนั้นจากเว็บไซต์เห็นว่าข้อมูลมหาศาลเลยใน article นี้นะส่วนข้อมูลที่เราคุยกันแบบปกติของ ChatGPT ก็จะปรากฏหมด อันนี้คือข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือ เวลาเราแบบว่าอยากจะเคลียร์แชทแล้วอะครับ เราสามารถโหลดเก็บ story ไว้ได้ไงเพราะว่าในอนาคตถ้าเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ต่อก็สามารถเอาไปใช้งานได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของวิธีการ Export ไฟล์ที่ของ ChatGPT เนาะที่เราต้องการจะเอามาใช้ หรือว่าเก็บข้อมูลไว้ไปในการใช้ในครั้งถัดไป เพราะว่าสุดท้ายเราต้องเคลียร์หน้า interface เนาะของตัว ChatGPT นะครับ โอเค อันนี้เราก็ได้เรียนรู้เนาะวิธีการ Export ไฟล์ แล้วก็เอาไฟล์มาใช้ก็คือเข้าที่ Data Controls แล้วก็ Export ตัว Data ซึ่งถือว่าดีมาก ๆ เลยครับ